สวัสดีครับ วันนี้ขอออกจากสวนแวะเข้าห้าง ไปที่วันประมงน้อมเกล้าครั้งที่ 32 ไปส่องปลาสวยงามกันที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ 1-10 กรกฎาคม ใครยังไม่ได้ไปก็ ยังพอมีเวลาถึงวันอาทิตย์นี้นะครับ สำหรับปีนี้จัดด้วยคอนเซปต์ Aquatic of Luck มหัศจรรย์พันธุ์สัตว์น้ำสายมูเตลู ก็จะมีความเชื่อเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์น้ำนาชนิดนะครับ เกี่ยวกับความโชคลาง ศาสตร์ต่างๆ รับรองได้ว่าคุณจะเห็น ปลาหางนกยูงที่เขาจัดมาประกวดกันนะครับ มีหลากหลายสายพันธุ์ มีทั้งหาง สีเหลืองสีฟ้าสีดำลายจุดลายเสือ โอ้มากมายนะครับ มีให้เลือกชมแค่ชมการประกวด ปลาประเภทต่างๆนี่ก็คุ้มค่านะครับ จัดแสดงได้อย่างสวยงามนะครับ มีอยู่ในตู้คุณก็ไปถ่ายรูปพาครอบครัวลูกหลานไปชม ปลาหางนกยูงเนี่ยดูนะครับ ดู หางพริ้วใหญ่ๆแบบนี้นะครับ สีฟ้าตัวนี้เป็นลายสีส้มนะครับ บางคนยังไม่เคยเห็น สัตว์น้ำปลาสวยงามที่เขาเลี้ยงกันใน เศรษฐกิจก็แวะเข้าไปชมกันได้ นอกเหนือจากปลาหางนกยูงนะครับ ก็ยังมีปลากัดประเภทต่างๆ มีปลากัดป่าปลากัดครีบสั้น ปลากัด แฟนซีปลากัด ลายสีธงชาติ โอ้สารพัดนะครับ มีปลากัดสีสันแปลกๆสำหรับผมที่ไม่ค่อยได้มีความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงปลาสวยงามนะครับ ก็ค่อนข้างตื่นตาตื่นใจ เรียกได้ว่ามีปลากัดทุกสีที่เขาพัฒนาสายพันธุ์กันมา คุณก็ไปดูตามโหลนะครับ ก็จะมีแบ่งว่าคนนี้ได้รางวัลที่ 1 ชนะเลิศ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 อันดับ 2 ชมเชย ก็จะมีแปะเอาไว้ที่ ข้างโหลนะครับ คุณก็ไปเดินวนรอบๆดู เดินดูได้สะดวกนะครับ เย็นด้วยนะครับนี่ เด็กๆตัวเล็กตัวน้อยที่ไปเดินงานนี้ก็จะชื่นชอบมากนะครับ เห็นปลาสวยงามหลากหลายชนิด ก็จะไปส่องตามตู้ก็เดินดูกับคุณพ่อคุณแม่นะครับ มีความสุขกับวันครอบครัว นี่ปลากัด มีอะไรแปลกๆเยอะทีเดียวครับสำหรับคนที่ไม่ได้สนใจปลาสวยงาม รับรองได้ว่า ลูกๆหลานๆประทับใจแน่นอน กลับมาอยากไปอีกแน่นอนนะครับ นอกจากเราจะสนใจเกี่ยวกับต้นไม้นะครับพันธุ์พืชเราก็ควรสนใจสัตว์เลี้ยงด้วยครับ ก็จะเป็นการ ทำให้จิตใจเราเบิกบานดูหลายสีธงชาตินี่ดูเขาพัฒนากันมา สายการเลี้ยงปลาสวยงามก็ยังคง ดำเนินธุรกิจดำเนินความชอบ มีกลุ่มคนที่ชอบเลี้ยงเลยนะครับปลาหมอสีหัวโตๆแบบนี้นะครับ มันค่อนข้างดุ สมัยก่อนผมเคย เลี้ยงนะครับ ค่อนข้างดุมากนะครับ เขาจึงต้องเลี้ยงแบบตัวเดียวๆนี่หัว ปลาปอมปลาโดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปลาลูกโป่งนะครับ มีตา เป็นแบบฟองอากาศเด็กๆก็จะชอบมากครับ อันนี้เป็นปลาหมอสีสายพันธุ์ดั้งเดิม ขนาดปลาสายพันธุ์ดั้งเดิมยังมีสีสันขนาดนี้ ย้ายจุดมาชมเต่าบินหรือเต่าจมูกหมู นะครับ มีจมูกคล้ายๆหมู ตัวนี้เป็นกบเผือก เจ้าเต่าบินนี่มีความเชื่อว่าเป็นการเสริมโชคลาภนะครับ หลายคนก็คงจะเคยไปกดตู้น้ำเต่าบินที่กำลังนิยมนะครับ อันนี้เป็นเต่าบินที่เป็นตัวจริง ส่วนบริเวณนี้เป็นการจัดประกวดการจัดตู้ปลาแบบมืออาชีพ นี่รางวัลที่ 1 สังเกตได้ว่ามีมิติมองลึกเข้าไปนะครับ คล้ายๆกับ ภูเขาเดินขึ้นไปนะครับ ส่วนนี้เป็นมือสมัครเล่น สังเกตได้ว่าเครื่องไม้เครื่องมือสำหรับมืออาชีพและมือสมัครเล่นนะครับ แตกต่างกัน เป็นปลาการ์ตูนเพอร์คูล่าแพคตินัมนะครับ เป็นปลาการ์ตูนที่ น่ารักทีเดียวครับ จากข้อมูลนะครับบ่งบอกว่าเป็นปลาที่กลายพันธุ์เกิดขึ้นในโรงฟักนะครับ ไม่พบในธรรมชาติ อันนี้เป็นปลาการ์ตูนทอง เจ้าปลาการ์ตูนทองนี้ เพศผู้จะสามารถเปลี่ยนเป็นเพศเมียได้ครับ แต่เพศเมียไม่สามารถ แปลเปลี่ยนเป็นเพศผู้ได้ ส่วนอีกชนิดเป็นกุ้งมังกรเจ็ดสี เจ้าตัวนี้ก็เคยเห็นอยู่ตามกรอบรูปข้างฝานะครับ อันนี้เป็นปลาสิงโต นี่มีหลายสี ปลาจาระเม็ดทองครับ นี่เป็นปลากระเบนลายเสือ นี่นะครับ ดูตามัน โอ้โห เจ้าตัวนี้เป็นปลากระรังหงหรือปลาเก๋าหง ลายจุดข้างลำตัวมีความแปลกสวยงามนะครับ เป็นจุดโพคาดอททีเดียวนี่เป็นปลากระพงทอง สำหรับตู้นี้เป็นการแสดงให้เห็นว่าเจ้าปลาบอลลูนสามารถอยู่ร่วมกับเม่นทะเลได้ ก็แปลว่ามันสามารถปรับตัวให้อยู่กับน้ำเค็มได้เช่นเดียวกัน สำหรับตู้นี้เป็นเจ้าปลากระเบน Black Diamond นะสังเกตว่ามีจุดสีขาวจุดใหญ่ๆนะครับบน บริเวณลำตัวของมัน มันจะอยู่กัน 2 ตัว พริ้วไหวทีเดียวครับลีลา เล่นอยู่ในตู้ปลา เราก็ไปแอบดูมัน นอกจากนี้ยังมีจระเข้เผือกจระเข้บอลหรือจระเข้หางกุดมันจะไม่มีหาง แล้วก็มีพวกตะเข้ตะโขงจระเข้น้ำเค็มน้ำจืดจัดแสดงให้ชม ยังมีให้เราดูอีกมากมายนะครับ ไปหาชมกันได้ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 1-10 กรกฎาคมนี้ สวัสดีครับ